ดูนะ รถไฟขนรถไฟตรงนี้นะ สถานีนะ มันก็เป็นทั้งรถไฟสาธารณะ รถไฟเอ่อขนของ รถไฟ เอ่อบรรทุกของน้ำมงน้ำมันทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีทุกอย่างเลยนะ แต่โหวิ่งเร็วเนาะทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้รถไฟนะวิ่งเร็ว แล้วตอนเนี้ยเอ่อเจนอะนะคะ ก็มาอยู่ที่สถานีบอนแล้วเพื่อจะเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์ วันนี้ก็เลยอยากมาถ่ายทอดให้ดูว่าเออเนี่ย การเดินทางจากที่เยอรมนีจากบ้านเจนจากเมืองบอนน่ะนะคะ เพราะว่าเมืองบอนเนี่ยมันเป็นจุดกลางของของยุโรปอะเนาะแล้วก็แล้วก็แบบเดินทางง่ายไม่ว่าจะไปที่ไหนเจนจะเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์ก็ใช้เวลาประมาณ เอ่อสามชั่วโมงครึ่งนี่คือถึงที่พักคือบาเซลนะไม่ใช่ซูไม่ไม่ไม่ใช่ซูริกรถไฟจะออกอีกแล้วทุกคนพักก่อนนะ อ่ารถไฟขบวนหนึ่งไปแล้วทุกคน โอ้ยมันเสียงดังทุกคนเพราะมันเป็นรถไฟแบบเร็วเนาะขนของเร็วแบบเสียงดังผ่านไปผ่านมา เจนก็มานั่งรอรถไฟวันนี้เจนมาเร็วนะใช้เวลาไปเดินทางเมื่อกี้ต่อเนาะจากจากจากเมืองบอนเนี่ยมันเป็นจุดกึ่งกลางของยุโรปเลยนะทุกคนไปไหนมาไหนมันก็ง่าย แล้วจากเมืองบอนที่เจนอยู่เนี่ยนะเดินทางไปสวิสใช้เวลาสามชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าไปซูริกก็ประมาณแบบสองชั่วโมงสี่สิบอะไรเงี้ยถึงซูริกแต่ว่าเจนอะไปต่อเนาะเจนไปบาเซล เป็นไปบาเซล แล้วก็จากจากสถานีบาเซลก็เดินก็เปลี่ยนรถไฟ เปลี่ยนรถไฟแค่ขบวนเดียวก็คือบอนตรงไปบาเซลเลยใช่ปะแล้วก็ง่ายเดินทางง่ายแล้วก็ไปเปลี่ยนที่นู่นเพื่อจะเดินทางเข้าที่พักอีกประมาณสามป้ายรถไฟรถไฟ U-Bahn เป็นรถไฟธรรมดานะรถไฟแบบเหมือนรถรางอะเนาะก็แค่รถไฟในเมืองของสวิตเซอร์แลนด์อะใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณสามป้ายรถเองอะไม่ไกล เออแล้วแบบมันเป็นอะไรที่แบบเดินทางสะดวก แบบใครๆถึงชอบมาหาเจนไงเพื่อนอะนะจากเมืองไทยจากที่ไหนเงี้ยจากนอร์เวย์อะไรเงี้ยเขามาหาเจนเพราะว่าบ้านเจนมันอยู่กึ่งกลางของยุโรปเดินทางง่ายแล้ววันนี้มาดูกันนะเดี๋ยวเจนจะแนะนำเจนเดินทางหลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยทำ YouTube เนาะเพิ่งเริ่มทำ YouTube ทุกคนเจนเพิ่งมาอยู่ประเทศเยอรมนีได้ประมาณห้าปีแต่ว่าก็แบบก็แบบท่องเที่ยวเยอะเนาะแล้วก็ชอบที่นี่เลือกที่จะมาอยู่ที่นี่เพราะว่ามันเป็นจุดกึ่งกลางของของใจกลางของยุโรป ไปสเปน ไปสวิต ไปอิตาลี ไปฝรั่งเศส ยิ่งไปฝรั่งเศสหอไอเฟลก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงเหมือนกัน มันก็โอเคอะมันก็เร็วอะแบบมันเป็นอะไรที่สะดวก ทุกคนเดี๋ยวระหว่างนี้นะเจนจะรอรอรถไฟรถไฟ อี ซี เอ มานะ เดี๋ยวเจนอะมาไลฟ์มาแบบลงวิดีโอคือเจนเพิ่งหัดทำนะเออฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ เจนเพิ่งหัดทำจ้า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะทุกคน